ชีวิตของน้องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาแห่งค่ายลิเวอร์พูลเหมือนกำลังโดนโชคชะตาเล่นตลกเพราะจากที่จะได้ไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบ กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าเมื่อมีอาการบาดเจ็บทำลายความหวังทุกอย่างถึงขนาดเปลี่ยนโหมดอารมณ์กันไม่ทันเลยทีเดียวซึ่งตลอดขวบปีที่ผ่านมานะครับน้องเทรนต์ต้องเผชิญหน้าทั้งสุขและเศร้าให้พบเจออยู่ตลอดอารมณ์มันจะเหวี่ยงไปมาขนาดไหนวันนี้นะครับไปติดตามเรื่องราวของแบ็คขวาหงแดงในซีซั่นนี้ก่อนจะพลาดไปศึกยูโร สองพันยี่สิบ แบบน่าเจ็บปวดโดยน้องเทรนต์นะครับผมเป็นเหมือนบุคคลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า เขาเป็นผู้เปิดโลกในตำแหน่งแบ็คขวาที่ไม่จำเป็นต้องเล่นแค่เกมรับแต่นิยามคำว่า full back playmaker ขึ้นมาเพราะหนูโดดเด่นเหลือเกินในการเติมเกมและแอสซิสต์พร้อมบวก skill ทำประตูได้ด้วยความสำเร็จที่มาไวอย่างกับรถเมล์สายแปดทำให้หลายคนนะครับเริ่มสงสัยเรื่องอิ่มเอมความสำเร็จและความหิวกระหายในปีนี้ซึ่งสิ่งที่คาดเดานั้นมันก็เป็นจริงครับเพราะน้องเทรนต์ผิดฟอร์มจากหน้ามือเป็นหลังตีนสร้างความผิดพลาดบ่อยๆแล้วก็มักทำให้ทีมเสียประตูอยู่เสมอส่วนเรื่องแอสซิสต์นะหรือแทบไม่มีส่วนร่วมกับทีมไปเลยเทรนต์โดนวิจารณ์อย่างหนักถึงขั้นที่เจอเกนคล็อปนะครับเคยตัดสินใจ drop เป็นตัวสำรองเสียด้วยซ้ำเพราะบอร์ดแห่งลิเวอร์พูลนะครับให้เหตุผลว่าสาเหตุที่เทรนต์ฟอร์มออกทะเลไปไกลโพ้นยังไม่มีวี่แววกลับฝั่งเป็นเพราะว่าช่วงก่อนออกสตาร์ทซีซั่นเคยติดโรคร้ายโควิด สิบเก้า ทำให้ณตอนนี้นะครับมีปัญหาถึงการเรียกความฟิตเป็นที่เรียบร้อยเท่านั้นยังไม่พอนะครับเทรนต์ซึ่งกำลังจะกู้ฟอร์มเก่งกลับมาได้ก็เจออาการบาดเจ็บเล่นงานเราระลอกสองต้องพักประมาณหนึ่งเดือนในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบ ซึ่งพอกลับมาได้นะครับก็เจอโปรแกรมแข่งขันถี่ยิบปรับตัวไม่ทันซึ่งเมื่อฟอร์มแย่เพียงนัดเดียวนะครับแม่งก็กลายเป็นว่าล้มลากยาวเป็นโดมิโนไม่อาจจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกเลยซึ่งก็ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนแหละครับว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในสองซีซั่นหลังสุดจะมีโอกาสหลุดทีมชาติอังกฤษโดยนอกจาก trophy ที่คว้ามาครองแล้วยังมีทีเด็ดในเรื่องของการแอสซิสต์อีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับผลงานของน้องเทรนต์มันผิดฟอร์มไปมากจริงๆแม้แต่แฟนบอลของหงแดงยังเจ็บกระดองใจจากเคยแอสซิสต์สิบสาม รอบมากสุดเป็นอันดับสองของลีกเป็นรองแค่เควินเดบรอยเมื่อปี สองพันสิบเก้า กลายเป็นว่าตอนนี้เล่นอย่างไรก็ไม่เข้าเป้าบางทีก็ขาดบางทีก็ล้นอีกทั้งเกมรับเหมือนเทรนต์สร้างบ่อน้ำมันไว้กลุ่มใหญ่มักจะโดนเจาะเล่นงานอยู่บ่อยๆสุดท้ายนะครับผมแกเรตเซาเกตตัดสินใจหันชื่อเทรนต์อาร์โนออกจากทีมชาติอังกฤษแบบเซอร์ไพรส์ในช่วงฟีฟ่าเดย์เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งมันกลายเป็นประเด็นดราม่าทางหน้าสื่อลูกหนังทันทีเพราะมีการโต้เถียงกันว่าเทรนต์สมควรหลุดทีมชาติโดยหรือฝั่งหนึ่งก็บอกว่าสมควรแล้วเพราะว่าฟอร์มการเล่นมันบ่งบอกทุกอย่างแต่อีกฝ่ายมองว่าการหนีบเทรนต์อยู่ในทีมยังไงก็ดีกว่าเพราะว่านี่เป็นแนวรับที่มีมิติช่วยเกมรุกได้เยอะมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเซาเกตได้ซึ่งว่ากันตามตรงนะครับถ้านับคะแนนกันแบบเพียวๆในซีซั่นนี้ไม่รวมผลงานในอดีตต้องบอกว่าเทรนต์สอบตกแทบทุกวิชาแม้จะทำคะแนนดีขึ้นมาบ้างแต่มันก็เป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลสร้างภาพลบโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวัง ทั้งเสมอลีดโดนนิวคาสเซิลท้ายเกมทำให้น้องเทรนต์ติดร่างแหโดนด่าไปด้วยต่อให้จะพยายามช่วยทีมมากแค่ไหนก็ตามแต่กระนั้นนะครับน้องเทรนต์ในเดือนพฤษภาคมเดือนสุดท้ายก่อนปิดซีซั่นฟอร์มเก่งของเขาก็กลับมาได้ทันเวลามีส่วนสำคัญช่วยพาหงแดงจบซีซั่นในการคว้าอันดับสามได้โควต้าไปลุยเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้ามาแบบแรงแซงทางโค้งเพราะว่าลิเวอร์พูลสามารถเก็บชัยชนะได้ทุกนัดและน้องเทรนต์นะครับผมก็ทำแอสซิสต์สำคัญในเกมที่หงแดงบุกไปตบแมนยูถึงถิ่นสี่ประตูต่อสองและแมตช์ที่ทุกคนกล่าวสรรเสริญอลิสันเบเกอร์ที่ขึ้นมาโขกประตูชัยลิเวอร์พูลเฉือนชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสองประตูต่อหนึ่งนาทีสุดท้ายความดีความชอบต้องยกให้กับน้องเทรนต์เพราะเขาเป็นคนเปิดมุมเข้าหัวเบเกอร์ได้อย่างแม่นยำนี่เป็นเหล่าโมเมนต์ที่น้องเทรนต์นะครับมักทำให้เห็นบ่อยๆในช่วงก่อนหน้านี้เพราะไม่ใช่แค่ความแม่นยำแต่ทว่าไหวพริบปฏิภาณก็เป็นเลิศเหมือนที่เขาเคยลักไก่เล่นลูกเตะมุมเปิดให้กับดิวอกโอริกี้ยิงใส่ปิดกล่องชนะบาร์เซโลนาไปสี่ประตูต่อศูนย์ซึ่งผลงานช่วงโค้งสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละครับทำให้น้องเทรนต์กลับมามีความหวังในไปยูโร สองพันยี่สิบ แน่ๆซึ่งกระแสของน้องเทรนต์นะครับผมอาจจะหลุดจากทีมชาติมันมีข่าวแรงมากๆพอกับข่าวลุงพลโดนจับที่ได้รับการประกันตัวออกมามันเรียบร้อยต่อให้จะฟอร์มดีกับลิเวอร์พูลแค่ไหนเนื่องด้วยตอนนี้นะครับผมตำแหน่งแบ็คขวาในทีมชาติอังกฤษอุดมไปด้วยนักเตะชั้นยอดอาทิคลายวอลเกอร์ดีกรีแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คีแรนทิปเปียผู้มีส่วนช่วยให้แอตเลติโกมาดริดซิลโทฟี่ลาลิกาสเปนและริสเจมส์น้องใหม่มาแรงที่โชว์ฟอร์มสดช่วยเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนน้องเทรนที่ทำผลงานไม่สม่ำเสมอลุ่นๆดอนๆนะครับปีนี้ไม่มีแชมป์ติดมือเหมือนคนอื่นทำให้เกิดกระแสลุกลามไปทั่วว่าเขาจะเป็นหนึ่งในเจ็ดคนที่จะโดนเซาเกตตัดออกจากทีมเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยโดนเมินมาแล้วทั้งตัวเทรนต์และแฟนๆของเขานะครับนั่งลุ้นภาวนากันแทบตายกว่าจะได้มีชื่อในศึกยูโร สองพันยี่สิบ แต่ทว่าบุญมีแต่กำบังเพราะเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่แกเรตเซาเกตต้องการจะลองทีมลองแท็กติกในนัดที่พบกับออสเตรเลียก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหนูคนเหล็กได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและเกมกำลังจะจบอยู่แล้วแต่ทว่าก่อนหมดเวลาอีกแค่ไม่นานน้องเทรนต์ได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้องเดินกระเพลกออกจากสนามโดยทีมแพทย์นะครับคอยพยุงสีหน้าตอนนั้นของเจ้าตัวก็เหมือนรู้ชะตาดีว่าความหวังไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ มันแทบจะจบสิ้นลงแล้วเช้าวันต่อมานะครับจากฝนที่กระหน่ำใส่หัวใจเทรนต์จนเปียกปอนก็มีพายุลูกใหม่มาถล่มใส่เขาอีกรอบเมื่อผลสแกนอาการบาดเจ็บระบุว่าอาการเจ็บครั้งนี้ต้องใช้เวลาพักประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนอย่างต่ำซึ่งมันก็หมายความว่าตัวเองต้องยอมจำใจถอนตัวออกจากทัวร์นาเมนต์ที่ตัวเองรอคอยมายาวนานอย่างยูโร สองพันยี่สิบ นี่แหละแม้ว่าอายุอานามของน้องนะครับยังมีโอกาสลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอีกเยอะแต่เชื่อเถอะว่าเขาไม่อยากพลาดรายการใหญ่แบบนี้อย่างแน่นอนซึ่งหลังจากที่เทรนต์นะครับต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษเขาก็ได้โพสต์ระบายความรู้สึกผ่านโลกโซเชียลว่านี่เป็นอะไรที่ผมเสียใจมากเหลือเกินนับว่าเป็นการปิดฉากน้องเทรนต์กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบ แบบเจ็บช้ำนับว่าตลอดซีซั่นที่ผ่านมาชีวิตของน้องนะครับเหมือนเล่นรถไฟเหาะตีลังกาเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ซึ่งก็เป็นสัจธรรมของโลกใบนี้แหละครับไม่มีใคร perfect ตลอดไปและหลังจากนี้เขาก็ต้องพักรักษาตัวกลับมาเรียกความฟิตกับลิเวอร์พูลเพราะฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รออยู่ที่ปีหน้านะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้นะ